สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะทำคลิปในเรื่องของการเย็บซิปซ่อนกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการเย็บซิปซ่อนเป็นอย่างไรนะคะคราวนี้อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของการเย็บซิปซ่อนเป็นลักษณะนี้จะเป็นลักษณะตรงที่ว่าเย็บแล้วจะไม่เห็นฟันซิปนะคะ จะเห็นแค่หัวซิปส่วนบนนะคะ อันนี้คือการจำลองนะคะว่าเราเย็บอย่างไรเป็นการฝึกเย็บนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรามีวิธีการอย่างไรไปดูกันค่ะ ค่ะในส่วนของวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการทำซิปซ่อนกันนะคะ เรามารู้จักอุปกรณ์ชิ้นแรกก่อนนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็จะเป็นผ้าที่จำลองในเรื่องของการทำกระโปรงหรือซิปนะคะ ขนาดที่ตัดนะคะ เราจะตัดขนาดกว้างนะคะ จากกว้างเข้ามา 10 เซนและก็ยาวนะคะ 30 เซนซึ่งเราจะตัดจำนวน 2 ชิ้นนะคะ ลักษณะนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ 2 ก็คือซิปซ่อนนะคะ ซิปซ่อนจะมีลักษณะฟันซิปจะอยู่ด้านในนะคะ และก็ด้านถูกเนี่ยจะไม่เห็นฟันซิปนะคะ จะเห็นแค่หัวซิปที่เป็นลักษณะเหมือนหยดน้ำนะคะ อุปกรณ์ที่ 3 ก็คือ ตีนผีเฉพาะที่ใช้สำหรับเย็บซิปนะคะ ตีนผีที่เป็นลักษณะพลาสติกนี้นะคะ จะเป็นใช้เหมาะสำหรับใช้จากหูหิ้วนะคะ จะมีลักษณะช่วงขาของซิปนะคะ ช่วงขาของซิปสั้นนะคะ ต่อไปตีนผีซิปซ่อนที่เป็นลักษณะจากอุตสาหกรรม จะมี2ลักษณะนะคะ เป็นแบบ เหล็กแล้วก็เป็นแบบพลาสติกนะคะ ช่วงยึดขาของตีนผีมันจะมีลักษณะช่วงยาวนะคะ รูปแบบของตีนผีจะมีรูตรงกลาง แล้วก็จะมีช่องสำหรับสอดฟันซิปซ้ายขวานะคะ ทั้งตีนผีจากหูหิ้วแล้วก็จากอุตสาหกรรมจะมีรูปแบบเหมือนกันนะคะ คือมีรูตรงกลางนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ ฟันซิปนะคะ ในส่วนที่เป็นรูเนี่ยจะเป็นช่องที่ ลักษณะให้เข็มปักเข้าไปนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะทำการวัดจากริมผ้าตรงนี้เข้ามา 3 เซนหรือ 1 ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ ตีเข้ามา 1 ไม้บรรทัดลักษณะนี้นะคะ โดยทำการวัดแค่ชิ้นเดียวนะคะ วัดแค่ชิ้นเดียว จากนั้นเราจะมากำหนดแนวซิป วิธีการกำหนดแนวซิป ให้เอาปลายซิปนะคะ ที่เป็นด้านหัวซิปนะคะ วางพอดีกับปลายผ้าตรงนี้นะคะ วางแทบลักษณะนี้แล้วก็ไล่ลงไปนะคะ คราวนี้เราสังเกตตรงที่เป็นปลายซิปตรงนี้นะคะ ให้เราขึ้นมานะคะ 1 นิ้วนะคะ 1 นิ้วครึ่งนะคะ จุดไว้นะคะ 1 นิ้วครึ่ง ประมาณนี้นะคะ จะเป็นตำแหน่งแนวที่เราจะเย็บฝีเข็มห่างนะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นะคะ ในส่วนของขั้นตอนต่อไปเราจะนำชิ้นผ้า2ชิ้นนะคะ มาประกบกันนะคะ โดยนำเอาชิ้นผ้าที่ไม่ได้กดที่ไม่ได้ขีดเส้นนะคะ มาประกบกับชิ้นผ้าที่ไม่ได้ขีดเส้นนะคะ แล้วก็ทำการกัดเข็มหมุดแล้วก็เนาค่ะ เราก็จะทำการกัดเข็มหมุดนะคะ แล้วก็เนาเราก็จะเอาด้ายใส่เข็มนะคะ เวลาเนาใช้ได้แค่เส้นเดียวนะคะ เนาลักษณะนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดริมผ้านะคะ เนาแทงเข็มขึ้นลงลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือรูปแบบที่เราได้ทำการเนาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราเนาเสร็จแล้วเราก็จะไปทำการเผื่อเย็บทำการเย็บจากริมผ้าด้านบนโดยไม่ทำการเย็บย้ำนะคะ ไปจนถึงตำแหน่งที่เราขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็เย็บย้ำตรงนี้ให้ปรับฝีเข็มธรรมดานะคะ ส่วนด้านบนเป็นฝีเข็มห่างนะคะ ย้ำ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบวิธีการเย็บกันนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเย็บในส่วนของตะเข็บนะคะ คราวนี้เวลาเย็บนะคะ ตรงเริ่มต้นเราจะไม่ย้ำนะคะ และเราจะใช้ฝีเข็มห่างในการเย็บนะคะ เย็บไปเรื่อยๆจนถึงแนวที่เรากำหนดแนวซิปนะคะ แล้วก็ย้ำประมาณ 3 หรือ 4 ฝีเข็มนะคะ แล้วก็เย็บไปสุดผ้าตรงนี้แล้วก็ย้ำนะคะ เรามาดูวิธีการเย็บกันนะคะ ก่อนอื่นเราปรับฝีเข็มให้ห่างกันก่อนนะคะ แล้วก็ปักเข็มลงไปค่ะ นะคะ แล้วก็เย็บ พอสิ้นสุดแนวกำหนดตรงนี้นะคะ ปักเข็มค้างไว้นะคะ แล้วก็ปรับฝีเข็มให้อยู่ฝีเข็มปกตินะคะ แล้วก็เย็บแล้วก็ย้ำนะคะ แล้วก็เย็บไป จนสุดผ้านะคะ อย่าลืมย้ำด้วยนะคะ โอเค ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการเลาะด้ายเนานะคะ แล้วก็ผูกปมที่ ปลายที่เราเริ่มต้นนะคะ เมื่อ กันไว้เพื่อไม่ให้เวลาเราใส่ซิปแล้วตะเข็บมันอ้าหรือเปิดนะคะ เดี๋ยวเราไปพันริมกันนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการพันริมนะคะ เวลาพันริมนะคะ ให้พันริมแยกตะเข็บออกจากกันนะคะ เราได้พันริมแยกตะเข็บออกลักษณะนี้แล้วนะคะ เป็นรูปแบบอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปรีดแบะตะเข็บกันค่ะ คราวนี้เมื่อเราได้พันริมตะเข็บแล้วนะคะ เราก็จะทำการรีดนะคะ ก่อนอื่นให้รีดคลายตะเข็บที่เราเย็บอะค่ะ คลายตะเข็บให้คลายความตึงออกนะคะ โดยการรีดลักษณะนี้นะคะ เรารีดจนตะเข็บคลายความตึงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของการรีดแบะตะเข็บนะคะ โดยการแบะตะเข็บอย่างนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็พรมน้ำให้เรียบให้พอหมาดๆนะคะ แล้วก็จับเย็บ ขณะนี้นะคะ ขณะที่เรารีดนะคะ ควรที่จะให้ตะเข็บตรงนี้แบะให้ตึงนะคะ แล้วก็จังหวะที่เรารีดแล้วผ้ามันยังร้อนควรจะใช้เหล็กหรือของหนักกดไว้ เพื่อให้ตะเข็บเราเรียบยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านถูกนะคะ เวลารีดควรจะรีดผ้าให้แห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวางซิปกันนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำซิปมาเนาติดกับตรงตะเข็บที่เราได้รีดตั้งไว้นะคะ ในส่วนของซิปซ่อนนะคะ จะสังเกตว่ามันจะไม่มีตรงฟันซิปให้เห็น และก็จะมีด้านที่เป็นฟันซิปนะคะ เราจะวางด้านที่ไม่ได้เห็นฟันซิปประกบกับตัวตะเข็บนะคะ ก่อนจะวางให้สังเกตดูว่าส่วนบนที่เราเย็บฝีเข็มห่างนะคะ อยู่ส่วนไหนให้เอา หัวซิปวางส่วนตรงนั้นนะคะ วิธีวางก็คือสังเกตที่ฟันซิปตรงด้านที่ไม่เห็นนะคะ มันจะมีเมื่อเราเปิดอ้าตรงนี้มันจะเห็นร่องนี้ค่ะ ร่องตรงนี้จะวางให้ตรงกับตะเข็บตรงนี้นะคะ อันนี้เรามาดูกันนะคะ เราก็จะวางตรงร่องตรงนี้นะคะ ให้ตรงกับฝีเข็มที่เราได้เย็บนะคะ ส่วนหัวซิปที่เป็นปลายซิปนะคะ ให้มันตรงกับริมผ้านะคะ เราก็จะวางลักษณะนี้ให้ตรงกัน จากนั้นเราก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ ในการกลัด เข็มหมุดนะคะ ในการกัดซิปให้ได้ให้ติดกับตะเข็บนะคะ ลักษณะนี้ จะไม่ติดกับตัวชิ้นที่เป็นกระโปรงหรือตัวเสื้อนะคะ ตัวชิ้นที่เป็นกระโปรงหรือตัวเสื้อที่เราจำลองนะคะ เราจะกลัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดัน ซิปให้ตรงกับตะเข็บนะคะ เราก็จะวางลักษณะนี้นะ เราจะวางตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงที่เป็นร่องของซิปให้ตรงกับตะเข็บเนี่ยไปจนถึงสุดของ ปลายซิป ลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ เราได้เนากัดเข็มหมุดแล้วนะคะการกัดเข็มหมุดเราจะไม่ให้โดนด้านที่เป็นจำลองกระโปรงนะคะเราจะโดนแค่ตัวตะเข็บนะคะจากนั้นเราจะทำการเนานะคะ เนาให้ติดกับ ตะเข็บของตัวกระโปรงหรือตัวเสื้อนะคะ เนาให้ติดกันอย่างนี้นะคะ เนาปกตินี่ได้เลยนะคะ เวลาเนาก็จะไม่โดนกับตะเข็บข้างล่างนี้เช่นเดียวกันนะคะ จะติดกับตะเข็บ ของตัวเสื้อนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะเนาทั้งสองด้านนะคะ นี่คือลักษณะการเนานะคะเนาตะเข็บ กับตัวซิปนะคะทั้งซ้ายและขวา ลักษณะนี้นะคะ จะไม่โดนตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเย็บกันนะคะว่ามีวิธีการเย็บอย่างไรนะคะ ค่ะเราก็มาดูวิธีการเย็บนะคะวิธีการเย็บของริมซิปนะคะริมซิปตัวนี้นะคะเราจะใช้ตีนผีเย็บปกติก่อนเรายังไม่เปลี่ยนตีนผีนะคะ ในส่วนของจักรหูหิ้วก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นตีนผีข้างได้นะคะ เอาเข็มปักค้างไว้นะคะแล้วก็เย็บโดยไม่ต้องย้ำนะคะ อีกลักษณะหนึ่งนะคะก็คือเวลาเย็บนะคะเราจะไม่เย็บติดกับ ริมจำลองของตัวกระโปรงหรือตัวเสื้อเราจะเย็บตามที่เราเนาโดยเอาตะเข็บเนี่ยล้มไปลักษณะนี้นะคะเราจะเย็บติดเฉพาะตัวตะเข็บกับซิปนะคะ เวลาเย็บนะคะไม่ต้องเย็บชิดริมฟันซิปนะคะเราจะเย็บชิดริมของริมซิปนะคะ อันนี้เย็บไปเรื่อยๆนะคะให้เลยปลายซิปแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงฝีเข็มแล้วก็ตัดไม่ต้องย้ำนะคะ ให้เลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องย้ำนะคะ ส่วนบนก็เหมือนกันนะคะไม่ต้องย้ำเช่นเดียวกัน เราจะเย็บทั้งสองข้างนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะเวลาเย็บก็คือจะไม่เย็บทับ นะคะจะพลิกตะเข็บไป อีกข้างหนึ่งและเราก็จะเย็บ ให้ติดแค่ตัวตะเข็บนะคะไม่ติดตัวกระโปรงหรือตัวเสื้อนะคะ เราก็จะได้ในส่วนตรงนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการเลาะด้ายเนาที่เรา ได้เนาติดไว้นะคะนี่คือการเย็บของซิปนะคะ เมื่อเราเลาะด้ายเนาแล้วเราจะมาทำการเลาะ ส่วนที่เรากำหนดเนี่ยค่ะ ขึ้นไปในส่วนที่เป็นฝีเข็มห่างนะคะ เวลาเลาะพยายามเลาะจากจุดที่เรากำหนดไปจนถึงที่เราเริ่มต้นเย็บนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเลาะกันนะคะ เลาะด้ายเนานะคะ อันนี้คือเราได้เลาะด้ายเนาออกแล้วนะคะจากนี้เราจะมาเลาะในส่วนที่เป็นฝีเข็ม ที่เราเย็บและเราย้ำอะค่ะเราเริ่มเลาะจากตำแหน่งจุดที่เราได้ย้ำนะคะ หรือจุดที่เรากำหนดนะคะ เราก็จะทำการเลาะขึ้นไปนะคะ เวลาเลาะให้ระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะไปโดนผ้านะคะ เราก็จะเลาะไปจนถึงสุด ของปลายซิปนะคะ นี่เราได้ทำการเลาะแล้วนะคะ ลักษณะนี้และเราก็จะ ทำการ รูดซิปนะคะ เวลารูดซิปนะคะ เราจะไม่รูดหัวซิปจนถึงแนวที่เราเริ่มเลาะนะคะ เราจะรูดเข้าไปข้างในเลยค่ะ ไปข้างในให้สุดตรงสิ้นสุดแนวซิป โดยให้หัวซิปเข้าไปอยู่ในตะเข็บเนี่ยลักษณะนี้ ให้หัวซิปเข้าไปอยู่ในตะเข็บ เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้ หัวซิปที่เป็นลักษณะหยดน้ำนะคะ ชี้ขึ้นนะคะ ชี้ขึ้นมาให้อยู่ลักษณะนี้นะคะ นี่แนวที่เราสิ้นสุดการย้ำ แล้วก็ให้หัวซิปลูดเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้ หัวซิป ชี้ขึ้นมานะคะ อย่าชี้ลงนะคะ เวลาชี้ลงมันจะดึงไม่ได้นะคะ ต่อไปเราก็มาดูวิธีการเย็บซิปซ่อนกันนะคะ ว่ามีวิธีการเย็บอย่างไรค่ะ ค่ะในส่วนนี้นะคะเราได้ทำการเปลี่ยนตีนผีซิปเฉพาะในการเย็บซิปธรรมดานะคะ เราก็ได้ทำการเลาะ ตะเข็บเรียบร้อยแล้วนะคะรูดหัวซิปลงไปในตะเข็บแล้วอันนี้เราจะทำการเย็บนะคะก่อนที่จะทำการเย็บนะคะให้เราปรับฝีเข็ม ให้เป็นฝีเข็มทีหรือฝีเข็มเลข2นะคะ เวลาปรับก็คือดึงที่สปริงปรับได้นะคะ สปริงปรับได้ที่เราได้ แล้วแต่จักว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะ โอเค อันนี้เราก็จะทำการเย็บนะคะโดยการแบะใช้นิ้วนะคะแบะนะคะแล้วก็สอดเข้าไป ในช่องของซิปนะคะแล้วก็วาง แล้วก็ปักเข็มนะคะ แล้วเราก็จะเย็บซิปนะคะ เราจะเย็บสุดไปจนถึงแนวที่เรา ได้ย้ำนะคะ จนถึงตรงนี้นะคะแนวที่เราได้ย้ำ นะคะแล้วก็เราก็จะกด เย็บถอยหลัง ประมาณ2หรือ3ฝีเข็มนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเย็บ อีกข้างหนึ่งนะคะ ลักษณะเดียวกันเวลาเย็บพยายามประคองตรงนี้ให้แบะนะคะ อย่าเย็บทับฟันซิปนะคะ ค่ะในส่วนนี้นะคะเราได้เย็บซิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซิปซ่อนนะคะเมื่อเย็บเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะซิปที่ไม่เห็นฟันซิปนะคะมันจะซ่อนเข้าไปอยู่ในตะเข็บนะคะซึ่งจะเห็นแค่หัวซิปเท่านั้นนะคะ ในส่วนนี้เวลาเรารูดนะคะมันก็จะสิ้นสุดและเปิดอ้าลักษณะนี้นะคะนี่คือซิปซ่อนนะคะ ก็จะรูดขึ้นมานะคะ นี่ในตัวอย่างนี้ซิปซ่อนจะสีต่างกันกับผ้าเพื่อให้ดูข้อแตกต่างนะคะ แต่เวลาเราไปทำจริง เราควรจะทำซิปที่เป็นสีเดียวกับตัวผ้านะคะ วันนี้ก็เราก็ได้เรียนในเรื่องของการเย็บซิปซ่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะนำคลิปวิดีโอนี้ไปเย็บได้นะคะ สวัสดีค่ะ